สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะในมุมมองดัชนี วันนี้เป็นวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาแล้วนะคะ เรามาอัปเดตแผนต่อจากเมื่อวานกันเนาะก็คือเริ่มจาก ดี อี สี่สิบ ก่อนนะคะ ดี อี สี่สิบ เมื่อวานอย่างที่บอกไปว่าหน้าเทรด buy ได้เปรียบนะคะ ให้เราหาจังหวะในการ buy กัน แล้วก็ถ้าเราจะ sell เนี่ยจะต้องมี pattern ในการ confirm ก็คือ คิว เอ็ม เท่านั้นนะคะ มาดูกันก่อนว่ามีภาพไหนที่เกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้นบ้างนะคะ ภาพแรกก็คือราคาไม่ได้ลงมานะ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ คิว เอ็ม ในการ confirm เนื่องจากว่าราคาเนี่ยขึ้นไปเลยนะคะ ตรงนี้ไม่เกิดขึ้นนะ แล้วก็ภาพของ คิว เอ็ม Sell ตรงนี้ก็ไม่เกิดเช่นเดียวกันนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าใน Supply Zone ตรงนี้ที่บอกให้รอ confirm นะคะ ถ้าเรา drop ไปดูใน Time Frame เล็กๆ อย่าง เอ็ม สิบห้า เนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้มีการเกิด คิว เอ็ม เลยนะคะ เนื่องจากว่าราคาเนี่ยถูก ทำลาย Supply Zone ไปซะก่อนนะคะ ฉะนั้นนะตรงนี้เราเลยไม่ได้เทรดกันเนาะ ฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ แล้วโซนก็ถูกทำลายไปแล้ว ทีนี้อีกภาพหนึ่งนะคะ ก็คือการที่ราคาเนี่ย ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็มีการสร้างสร้างโซนสร้างสวิงไว้แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเขาอาจจะไม่ได้สร้างเป็นโซนที่ชัดเจนเนาะ แต่ว่าราคาเนี่ยชนะชนะขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ สวยงามมากนะคะ สร้างภาพให้เราเนี่ยสามารถที่จะเทรดได้ แต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้มีโซนที่แข็งแรงนะคะ แต่ว่าจะมีเป็นแนวรับ นี่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ราคาชนะขึ้นไปปุ๊บลงมา test แล้วก็ขึ้นต่อแบบสวยมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ time frame ใหญ่กันก่อนนะคะว่า day เนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเห็นว่าเมื่อวานนี้ day นะคะปิดแท่งเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นเลยแข็งแรงมากบ่งบอกว่าแรงซื้อกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ มีโอกาสมากนะคะที่จะหลุดจากการพักตัวเนาะหลังจากที่เขาเนี่ยเฮ้ยพักตัวมาค่อนข้างที่จะหลายวันนะคะอาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือทั้งอาทิตย์เลย ก็เดี๋ยวดูกันนะว่าเขาจะ หลุดขึ้นไปแบบนี้หรือเปล่านะคะ นี่นี่นี่ นี่ใกล้แล้วนะทุกคนใกล้แล้ว ซึ่งมีแนวโน้มมากนะคะที่แรงซื้อเข้าอย่างนี้อาจจะมีโอกาสที่จะ ขึ้นไปต่อตามเทรนด์เดิมนะคะ แล้วก็ เป็นแบบนี้ ปุ๊บแล้วก็ย่อขึ้นไปแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะเข้ามา test ต้านเดิมของเขานะคะ ที่เขาเนี่ยมาติดหลายรอบมากๆ ยังไม่สามารถชนะไปได้นะคะ ก็คือแถวแถวบริเวณ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เนาะ ก็จะเห็นนะคะว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลายรอบมากๆนะคะ ที่มาติดต้านนี้แล้วก็ยังไม่ผ่านเนาะฉะนั้นตรงนี้แหละ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาขึ้นมาแล้วเขาชนะยืนได้เนี่ย รับรองว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะขึ้นยาวๆแน่นอนนะคะ แต่ภาพรวมเนาะ day ยังเหมือนเดิมนะคะ ขาขึ้นยังคงได้เปรียบ เพราะว่าไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเขาเป็นขาลง และตอนนี้เนี่ยราคากำลังยก low ขึ้นมานะคะ เหลือ เหลืออะไรเอ่ย เหลือยก high นั่นเองนะคะ มาดู สี่ ชั่วโมงกันบ้างนะคะ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้ราคาก็ชัดเจนนะว่าเริ่มเนี่ยยก low ยก high ขึ้นมาสวยงามนะคะ แล้วก็ราคากำลังจะเข้ามา test supply ชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะคะ เป็นเอ่อ supply ที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีแนวต้านด้วยเมื่อกี้ที่บอกไว้เนาะแถวแถวหนึ่งแปดสี่ร้อยแถวนี้ นี่นะคะ ก็ถ้าสมมุติเขาสามารถชนะขึ้นไปได้เนี่ยบอกเลยว่าขึ้นยาวๆนะ แล้วก็ สี่ ชั่วโมงมีโซนนะคะ มีโซนที่เขาสร้างทิ้งไว้ก็คือบริเวณนี้ อ่า นะคะ อ่ะ ทีนี้เรา drop ไปดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าเป็นเทรนขาขึ้นมาใช่ไหม แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าโอกาสที่จะขึ้นต่อเนี่ยสูงมากๆนะคะ แต่ทีนี้เนื่องด้วยเขาใกล้ supply แล้วก็แนวต้านที่แข็งแรง จุดที่เราจะรอนะคะ เอาภาพที่แบบสวยๆเลยนะ ภาพแรกก็คือถ้าเกิดราคาเนี่ยชนะนะคะ ยืนชนะเหนือต้านและโซนนี้นะคะ แข็งแรงเนี่ยเราจะรอ follow buy กัน แต่ขอให้ยืนแบบปิดเนื้อเทียนแข็งแรงแบบนี้นะคะ เราจะ follow buy กันเนาะ และถ้าเกิดเขายังไปไม่ถึงโซนนี้นะคะ แล้วม้วนกลับลงมาก่อน จุดที่เราจะสามารถพิจารณา buy ได้อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแนวรับบริเวณนี้แหละ ที่ราคาเนี่ยเคยมาเด้งหนึ่งรอบนะคะ แถว หนึ่งแปดสองหกศูนย์ จุดนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีชุดความรู้ scalping เนาะ หรือว่าสับไปไส้เนี่ย ตรงนี้สามารถมาพิจารณากันได้นะคะ กับอีกจุดหนึ่งที่มองว่าสวยมากๆเลยก็คือโซนนี้นะคะ ถ้าเกิดราคาย่อลงมานะ แถวแถวหนึ่งแปดสองร้อยเนาะ ตรงนี้สวยมาก อ่า ถ้าย่อลงมานะคะ ตรงนี้มาพิจารณา buy กันได้ แต่ราคานะคะ ควรที่จะไม่ทะลุไปเลย หรือไม่ก็ยังไม่ถึงนะคะ แล้วก็ย่อลงมา อาจจะย่อลงมาประมาณนี้ ก็สามารถที่จะพิจารณา buy ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไปติดต้านตรงนี้แล้วลงมา เดี๋ยวเรามาดูการกลับลงมาอีกทีนึงนะ ว่าเขาค่อยๆลงมาหรือว่าลงมาแบบ fast หรือเปล่า หรือทำโครงสร้างยังไงกลับลงมานะคะ ตรงบริเวณนี้อาจจะต้องรอ confirm กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ภาพที่อยากให้เกิดคือให้ชนะไปเลยดีกว่า เราจะได้ buy ได้อย่างสบายใจนะคะ แล้วก็ถ้าตรงนี้ราคามาด้วนเดียแล้วไม่ผ่านนะ ถ้าเราต้องการที่จะ sell นะคะ แน่นอนรอภาพเดิมเลยก็คือรอภาพ คิว เอ็ม นั่นเองนะคะ แบบนี้ อ่า มันเปลี่ยนเป็นสีส้มให้นะ นี่ถ้ามีภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ เราสามารถ sell ได้ก็คือเป็นการรอ confirm นั่นเอง เนื่องจากว่าตรงนี้มันสวนเทรนใช่ไหมคะ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแรงซื้อเข้ามา แต่ถ้าเกิดราคามาต้านเนี้ยยังเอาอยู่จริงๆนะ แล้วถ้ามีภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สามสิบ นาที สิบห้า นาที ภาพนี้เกิดขึ้น sell ได้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือมุมมองของ ดี อี ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ยู เอส ร้อย อ่า ยู เอส ร้อยนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนไกลมากนะ ก็คือเป็นภาพที่รอพูดไว้เมื่อวานเลยนะคะ ก็คือเทรนเนี่ยเป็นขึ้นได้เปรียบแล้วเรารอ buy กันหลายจุดมากๆ แต่ถ้าเกิดราคาไม่ลงมานะคะ แล้วเขาสร้าง demand ไว้แบบนี้ เราก็จะพิจารณา buy กันนะคะ ซึ่งภาพนี้ก็เกิดขึ้นทุกคนดูปึ้ง นี่ ราคานะคะสร้างโซนไว้ให้เรานะ มี imbalance ที่แข็งแรงเลยนะคะ ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ราคาเนี่ยมา test นะคะ แต่มาแบบเฉียดเฉียดนะคะ มาไม่ถึงนะ แรงซื้อค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ขึ้นต่อนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ จุดนี้ อืม แล้วก็ภาพของ คิว เอ็ม นี่ ตรงนี้ใน time frame ใหญ่ยังไม่เกิดนะคะ แต่จะเกิดใน time frame รายนาทีก็คือ สิบห้า นาทีเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวแบมพาไปดู อ่า สามสิบ นาทีนะคะ ก็จะเห็นนี่ เป็นภาพนี้เลยนะคะ ราคาเนี่ยสวยมากเนาะ แล้วก็ขึ้นต่อแบบยาวๆเลย มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่กราฟเป็น strong trend มากๆนะคะ อ่ะ แต่ทีนี้เขาเข้า supply แล้วเนาะ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงได้บ้างนะคะ เริ่มที่ time frame day นะคะ เมื่อวานก็ปิดเขียวเช่นเดียวกับ ดี อี เลยแล้วนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยเป็นเทรนขึ้นแบบชัดเจนเนาะ ยก low ยก high ขึ้นไป แต่ทีนี้เขากำลังเข้าสู่ supply ของ time frame day นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถแบบหาจุดในการ buy ได้ไหม หรือจะเปลี่ยนเป็น sell ดีนะคะ ทีนี้มาดูที่ สี่ ชั่วโมงกันนะคะ สี่ ชั่วโมงอะราคาก็กลับมาเป็นขาขึ้นเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็เหมือนจะสร้างโซนทิ้งไว้ให้เราด้วยนะคะ ก็คือเป็นโซนนี้ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะ ตีไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะได้โซนตรงนี้ด้วยนะคะ อืม สองจุดเนาะสำหรับ สี่ ชั่วโมง อืม ข้างล่างเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงมาเร็วๆนี้นะ เราอาจจะเปลี่ยนมาเป็นข้างบนแทนนะคะ แล้วก็ คิว เอ็ม เนี่ยลงลบไปก่อนนะ เพราะว่าเขาอัปเดตสวิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ สี่ ชั่วโมงมีตรงไหนอีกบ้างนะคะ ก็มองว่าตรงเนี้ย เอ่อ มีโซนนะคะ มีโซนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงรอเขาอยู่นะ อยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะ อ่ะ กรอบส้มนี่คือโซนของ สี่ ชั่วโมงเนาะ อ่ะ กำลังขึ้นไป มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงแน่นอนแบบเป็นเทรนขาขึ้นได้เปรียบ แล้วก็พอเรามาดูนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยมีการสร้างโซนทิ้งไว้นะคะ อันนี้คือกรอบของ สี่ ชั่วโมงที่ตีไว้เมื่อกี้เนาะ แต่พอเรามาดูใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถที่จะ เอ่อ แบ่งเป็นกรอบโซนที่มัน เดี๋ยวขอดู สามสิบ นาทีนิดนึงนะ อ่า สามสิบ นาทีจะชัดกว่านะคะ ตรงนี้ กับอีกกรอบหนึ่งก็คือบริเวณนี้นะคะ อ่า แถวๆนี้เลยเนาะ แยกกันเป็นสอง สองกลุ่ม อ่าแถวๆนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดจะจะเทรด buy ใน หนึ่ง ชั่วโมงจริงๆ บอกเลยว่าตรงเนี้ยยังไม่ค่อยสวยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เขาติด supply ใหญ่เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปดูของ อ่าข้างๆเนี่ยตรงนี้ก็จะมี supply ของ หนึ่ง ชั่วโมงดักอยู่ด้วย นะคะ ฉะนั้นถ้าจะให้รอสวยงามนะ เดี๋ยวแวมตีไว้ก่อน นี่นะคะ ถ้าจะให้รอแบบสวยงามเลย อยากจะให้เขาเนี่ย ยืนชนะขึ้นไปใน supply นี้เลย ให้บ่งบอกว่าตรงนี้ยังไม่ได้มีแรงขายนะคะ แล้วเราอ่ะค่อยที่จะ follow buy ขึ้นไปกันแบบนี้นะคะ ปึ๊บ เนี่ยตรงนี้นะเขายังติด supply อยู่นะคะ ฉะนั้นภาพที่เรารอก็คือบริเวณนี้ กับถ้าเกิดราคายืนไม่ได้จริงๆนะคะ กลับลงมา ตรงนี้ยังไม่เห็นโซนที่แข็งแรงมากนะแวมจะมองว่าจุดที่แข็งแรงจริงๆ คือโซนที่เมื่อวานราคายังลงมาไม่ถึงนะคะ ก็คือตรงนี้อ่าซึ่งตรงนี้มีแนวรับด้วย นี่นะคะ แถว หนึ่งแปดศูนย์หกศูนย์ นะคะ ตรงนี้สวย ชึบ ฉะนั้นนะคะ วันนี้สำหรับเอ่อหน้าเทรด buy เรารอสองภาพนะคะ ภาพแรกก็คือให้ราคาชนะยืนขึ้นไปเลยนะคะ ในตรงนี้แบบเข้าไปอยู่ใน supply แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ควรถึง supply ของ สี่ ชั่วโมงนะ สี่ ชั่วโมงเนี่ยจะอยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งแปดสองเจ็ดห้า นะคะ ถ้ายังไม่ถึงเนี่ย โอเค เราสามารถที่จะเทรดได้นะคะ ก็จะ buy ขึ้นไป เนาะ แต่ถ้าเกิดเขา ยืนไม่ไหวกลับลงมา จุดที่มองว่าแข็งแรงและสวยนะคะ ที่ที่จะพิจารณา buy ก็คือข้างล่าง หนึ่งแปดศูนย์หกศูนย์ เนาะ รอ สอง จุดนี้ อ่ะ แล้วถ้าจะ sell ล่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เข้า supply ใหญ่แล้ว ถ้าเกิดจะ sell นะคะ ราคาก็รอภาพนี้ก็คือเป็น คิว เอ็ม Sell เท่านั้นนะคะ ยกเว้นว่าใครมีชุดความรู้เนาะ อย่างที่บอก Scalping Spy ไส้อย่างนี้สามารถที่จะ sell ได้นะคะ แต่นอกนั้นเนี่ย ถ้าเอาชัวร์นะ รอภาพนี้นะคะ ภาพนี้ควรจะเกิดขึ้นใน time frame อะไรบ้าง หนึ่ง ชั่วโมงได้ สามสิบ นาทีได้ สิบห้า นาทีได้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้เลยแผนสำหรับทั้งตัว ดี อี และ ยู เอส ร้อยนะคะ ก็หน้าเทรด buy ยังได้เปรียบทั้งคู่ แต่เนื่องจากว่า เอ่อ เขาเริ่มเข้าใกล้ supply เนาะ เราก็อาจจะรอดูก่อนว่า เขาเนี่ยสามารถที่จะชนะแรงขายตรงนั้นได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเพิ่งไปแตะอย่างเงี้ย การที่เราจะมา buy เลยตรงเนี้ยมีความเสี่ยงนะคะ ฉะนั้นเรารอให้เขาสร้าง pattern ที่ชัดเจนดีกว่า อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตแผนกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ